ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โชซอน หรือเกาหลี โชซอนวะ จะบอกว่าดีใจก็ไม่ได้เพราะช้างน้อยยังไม่กลับมาแต่จะบอกว่าเศร้าก็ไม่ได้ โอ๊ยทำไมในนี้แสบตาจังวะ โอ๊ย จักรวรรดิแห่งทอง อินคาเหรอ พระมเหสี โอ้ยนึกว่าย้อนไปยุคอื่นซะแล้วโอ้ย